สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเมืองทุกท่านนะคะ จากบ้านน้องมารำเรียนเฝ้าคอยภาคเพียรเพื่อการศึกษา เรียนจบจากกลับไปพัฒนาไม่ลืมสัญญาที่ไว้ให้กัน สาวหนุ่ยไม่เคยลืมตัวไม่ลองไม่มัวเรื่องของพนัน ทักษิณแดนดินดามควานเมืองของลูกหลานยังจำได้ดี อยู่ไกลน้องหายสัญญาไม่ลืมบ้านนาลืมประเพณี สาวนุยยังจำคำพี่ไม่ลงแสงสีลืมวัฒนธรรม ลืมไรน้องก็ลืมได้ไม่ลืมเมืองใต้ลืมลุงเทงตาลำแดนดินควานทองมีแต่ของสวยงามความไม้ขาลำประจำบ้านเรา มาฟังผลงานเพลงเพราะๆจากคนฟังกันก่อนนะคะ จากบ้านน้องมารำเรียนเฝ้าคอยภาคเพียรเพื่อการศึกษา เรียนจบจากกลับไปพัฒนาไม่ลืมสัญญาที่ไว้ให้กัน สาวนุยไม่เคยลืมตัวไม่ลองไม่มัวเรื่องของพันนั้น ทักษิณแดนดินเดิมควานเมืองของโลกล้านยังจำได้ดี สาวหนุ่ยโยกไกลแต่ใจไม่ลืมสตออยู่กทมไม่ลืมโลกต่อโลกเรียงสาวหนุ่ยเหมือนเดิมยังกินน้ำชุบแกงเลียงไม่ลืมสำเนียงนั่งลุงโน รา ขอบพระคุณค่ะ มาฟังผลงานเพลงช้าๆสักหนึ่งผลงานเพลงก่อนจะไปฟังเพลงยั่วๆนะคะ อัศวินน้ำตานะคะมอบให้กับคนที่กำลังอกหักอยู่นะคะแต่ว่ายังไม่มีใครช่วยดามใจลุงปัดช่วยดามใจให้เองนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เรื่องใดก็สร้างก็เว้าอ้างว่าเจ้าของเก่งหลายบ่ยอมแพ้ว่าเจ้าของคักหลายบ่พ่ายพ่ายเพิ่นว่า ตัวเจ้าของเป็นอัศวินยืนหนึ่งพอมาถึงมือนี้นางเงาคือมา คือมีน้ำตา คือให้คักแท้ เพิ่นก็ว่าเจ้าของเก่งหลายเพิ่นก็ว่าเจ้าของบ่ยอมไผ มือนี้ถือเขาทิ่มไปได้นั่งให้ซ้ำบ่ อัศวินผู้เกรงกล้าเกิดมาบ่ยอมไผมือนี้เสียใจห้องให้บ่เป็นเธอจากอัศวินกลายเป็นหมา โอ้ยเก่งสู่ยังบ่อ่อนคอให้ผู้ใดแต่มือนี้มาเสียใจย้อนความหักได้หูแล้วว่าเก่งปานใดขันอกหักก็ซ้ำมา ตอนหนึ่ง ฟังผลงานเพลงช้าๆนะคะอีกหนึ่งผลงานเพลงเดี๋ยวเราจะมาฟังเพลงเร็วๆกันนะคะใครสามารถเต้นได้เชิญด้านหน้าเวทีเลยนะคะ อัศวินผู้เกรงกล้าเกิดมาบ่ยอมไผมือนี้เสียใจห้องให้บ่เป็นเธอจากอัศวินกลายเป็นหมา โอ้ยเก่งสู่ยังบ่อ่อนคอให้ผู้ใดแต่มือนี้มาเสียใจย้อนความหักได้หูแล้วว่าเก่งปานใดขันอกหักก็ ซ้ำมาโตหนึ่ง อัศวินผู้เกรงกล้าเกิดมาบ่ยอมภายมือนี่เสียใจห้องให้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นมา โอ้ยเก่งสู่ยังบ่อ่อนคอให้ผู้ใดแต่มือนี้มาเสียใจ ย้อนความหักได้หูแล้วว่าเก่งปานใดขันอกหักก็ซ้ำมา โตหนึ่ง ได้หูแล้วว่าเก่งปานใดขันอกหัก ก็ซ้ำมา โต หนึ่ง ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะที่ยังนั่งรับชมและรับฟังกันอยู่นะคะ ในใครอยากฟังเพลงยั่วๆขอเสียงหน่อยเร็ว อายานะได้แรงนัดนะคะเดี๋ยวเรา ในขอเสียงแดนเซอร์ข้างล่างหน่อยเร็ว โอปลานุ่นก็ยังนะ ในขอเสียงอีกทีสิคะ หน้าป่าเป็นแดนเซอร์นะเสียงดีขาด แดนเซอร์พร้อมยังจ้า แนวยังไม่ผมว่าเบี่ยมอยู่เลยนุ่น เพลงต่อไปนะคะเป็นชื่อเพลงนะคะพกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยไหมคะวันนี้ในข้อเสียขอโซทีเด้ อ๋อยาเล่เมียข้างๆตับตึงบ้านเรียบร้อยนี่เลยนะเอาคนนี้มันนอนนอกบ้านนะคนนี้นะ เรียบร้อยนะคะทีนี้นะ เชื่อ พกเมียมาได้ล่ะฮะพกเมียมาได้ละเนี่ยพกเมียมาได้ล่ะชะพกเมียมาได้เลยนะแม่มาคืนนี้ก็พกเมียมาด้วย อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งแม่ดันกระเตงเอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์เมียมาจะพกเอามาทำไมไงไม่เก็บเอาไว้ไปไหนเป็นกิตติเดซักกิติมาซักมาอะไรนะหน้าปิงหน้าปด หล่อจังหน้านั้นยังสดแม้ถ้ามีรีโมทจะกดให้มาคนเดียวว่าเสียดายจริงเชียว ไม่น่าพกมาด้วย ฮิฮิฮิ พกเมียมาได้ล่ะฮะพกเมียมาได้ล่ะเนี่ยพกเมียมาได้ล่ะจ้ะพกเมียมาได้ล่ะเนี่ยแม่มาคืนนี้ก็พกเมียมาด้วยขอเสียงแดนเซอร์ได้เลย ละลออย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้เดียไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างละขึ้นเขาล่องห้วยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ อยากมีติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยอล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มีจะจักตีตราเสียดายเงินดอกไม่น่าพกเมียมา ชะ ฮิฮิ พกเมียมาด้วยล่ะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยล่ะชะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแม่มาที่นี่ก็พกเมียมาด้วย ฮิฮิฮิ ละลออย่างนี้อยากมีไว้ครอบเรียอยากจะเป็นไม้เดียไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างละขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ อยากมีติดมือไว้สักคนไม่เคยทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยอล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มีจะจักตีตราเสียดายเงินดอก ไม่น่าพกเมียมา เมียมาได้ล่ะฮะพกเมียมาได้เหรอเนี่ย พกเมียมาได้ล่ะชะพกเมียมาได้เหรอเนี่ยแม่มาทีนี้ก็พกเมียมาด้วย ฮิฮิ ชา ไปหน้ากันต่อเลยจ้า ไปนาเลยค่ะไปนาเลยปูหนีบอีปีนะจ๊ะ อันนี้ลูกหลานใครเอ่ย เอาลูกหลานแดนเซอร์เลยคะ ลูกไหมคะ หลานค่ะ ไป เชื่อ ชื่อเขาโรงเรียนคอยชื่อว่าเดินเพน แต่ว่าชื่อเล่นหมู่เอิญว่ากะปี อีแม่ตั้งให้หยดต่อดำขี้มี แต่ก็ยินดีและภูมิใจ มือนี้พอพ้นพลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจังแม่นดีใจไปแสนสะอ่อนมือนี้สิคอนกะตะลงทงว่าสิไปหาก้อนปูอยู่ฟากภูฟ เอามาปนให้อายได้กินน้ำกันปนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ๋ามาซอยปีแน่ ปูหนีบอีปีอีปีปีปีอีปีเจ็บลายวันนี้ครั้งนี้นีบแรงเลยนะ เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี ปูหนีบอีปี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 เจ็บลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี วู้ เชี่ย ชื่อของโรงเรียนคอยชื่อว่าเดือนเพ็ญแต่ว่าชื่อเล่นหมู่เอิญว่ากะปี อีแม่ตั้งให้อยู่โตดำขี้มี แต่ก็ยินดีและภูมิใจ มือนี่พอเอาคนพาลาไปงานแต่ง กันเลยต้องแจ้ง จังแม่นดีใจไปแสนสะอ่อน มือนี่สิคอนกะตะลงทงว่าสิไปหาก้นปูอยู่ปะคูไฟเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันปนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ๋ามาซอยปี ปูนีบอีปีอีปีเชื่อเฮ้เฮ้เฮ้ปูนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนีบปี ปูนีบอีปี เกือบตายมาเอาอีปีก็ตายจริงนะ แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนีบปี ว่าสิไปหาก้อนปูอยู่ฟ้าคูฟ้าเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันปนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่ ปูนิบอีปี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 เจ็บหลายปูนิบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนิบปี ปูนิบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจ ตายย้อนว่าผู้หญิงปี ขอบคุณค่ะ สาวาฮิตเดียวเลยอย่างนี้นะ ฮิตเดียวเลยไหม เอาเลยอะคะ อบจเขาให้มาเท่านี้อะ ในใครอยากฟังเพลงไล่บ้อมาที่นี่ อะไรนะคะ เขาว่าเพลงร่อยๆวะ ข้างล่างเดนเชอร์ไปไหนอะเขาขอเพลงอีกเด้ เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากฟังเพลงลอยๆนะคะอย่าลืมติดตามนะคะหรือว่าติดต่อวงดนตรีเด็กใต้หัวใจลูกทุ่งนะคะวันนี้ก็มาในนามอบจนะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่ว่ายังนำรับชมและรับฟังอยู่นะคะเดี๋ยวรายการต่อไปจะมี อีกนะคะมี จากพีพีที่ไหนนะคะ ธนรัตน์ คะ อ๋อเดี๋ยวจะมีรายการต่อไปนะคะยังไงก็ติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณค่ะ